ตามพระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติพุทธศักราช สองห้าห้าสาม กำหนดให้สภาเกษตรกรจังหวัดมีอำนาจหน้าที่ตามความในมาตรา สามสิบสาม ในการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งแก่เกษตรกรและองค์กรเกษตรกรภายในจังหวัด ประสานนโยบายและการดำเนินงานหน่วยงานของรัฐ เสนอนโยบายและแนวทางในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้องกับภาคเกษตรกรรม สภาเกษตรกรจังหวัดแพร่จึงรับแจ้งปัญหาภาคเกษตรกรจากเกษตรกร ผ่านผู้แทนเกษตรกรในพื้นที่ต่างๆของจังหวัดแพร่ และทำหน้าที่เป็นตัวแทนของเกษตรกรและองค์กรเกษตรกร ในการยื่นเรื่องและเสนอปัญหาความต้องการและแนวทางการพัฒนาที่เกี่ยวข้องกับภาคเกษตรกร โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้เสนอต่อนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในการลงพื้นที่ตรวจกำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาค ตามนโยบายรัฐบาลในพื้นที่เขตตรวจราชการที่ สิบหก จังหวัดแพร่ ซึ่งมีเป็นประเด็น หนึ่ง การก่อสร้างแก้มลิงเพื่อรองรับน้ำกรณีน้ำล้นจากอ่างเก็บน้ำห้วยแม่สาง พร้อมระบบกระจายน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ สนับสนุนพื้นที่การเกษตรแปลงใหญ่ลำไยตำบลบ้านปงอำเภอสูงเม่น สอง การก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยแม่สางตอนบนในพื้นที่ตำบลป้านปงอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ เนื่องจากเกษตรกรและประชาชนทั่วไปในพื้นที่ ขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรและอุปโภคบริโภคในฤดูแล้ง รวมทั้งเกิดอุทกภัยน้ำท่วมพื้นที่ชุมชนในฤดูฝน สาม การขุดบ่อบาดาลเพื่อเป็นแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคให้แก่เกษตรด้านล่างของอ่างเก็บน้ำห้วยแม่สาง สี่ การจัดสรรพื้นที่ทำกินแก่เกษตรกรทับซ้อนเขตป่าอุทยานและเขตธนารักษ์ ซึ่งที่ดินทำกินของเกษตรกรทับซ้อนกับที่ราชพัสดุและพื้นที่อุทยานประมาณ หนึ่งร้อย ไร่ ซึ่งทำกินมาประมาณ สามสิบ ปีและไม่ได้รับเอกสารสิทธิ์ในที่ดินทำกิน